นะคะไฝแดงในเนินจันทร์นะคะเขาบอกว่าไฝแดงในเนินจันทร์เนี่ยจะได้โชคลาภนะคะ จากการเดินทางนะคะ จากคนรักนะคะ แต่การเติมนะคะครูก็บอกแล้วนะคะ ห้ามเติมเส้นลากบุญเห็นไหมคะเส้นลากบุญเนี่ยเต็มเลยเส้นเดินทางนะคะ ห้ามเด็ดขาดนะคะ จะทำให้คุณมีอุบัติเหตุนะคะ อาจจะ รถชนอุบัติเหตุสารพัดเลยเนี่ยเห็นไหมคะห้ามเด็ดขาดนะคะ เติมเส้นใด ๆ ก็ห้ามทับเห็นเส้นวาสนาอย่างนี้ห้ามไปทับนะคะ ถ้าทับนี่เกิดปัญหาแน่นอนนะคะ คนที่มีบุญอยู่แล้ว หรือคนที่มีวาสนาอยู่แล้วเนี่ยค่อนข้างเติมยากนะคะ จะต้องแบบมีความละเอียดในการเติมนะคะ แต่ถ้าคนที่ไร้ซึ่งวาสนาไร้ซึ่งบุญเลยอะค่ะ จะเติมตรงไหนก็ได้เพราะมันโล่งนะคะ ก็เติมให้ตัวเองโชคดีอ่ะเดินนี้คืออะไรอีกนะคะ เพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองได้อีกนะคะ คนที่ อ่อนเรื่องเสน่ห์นะคะ พูดจาก็ไม่น่ารักดูไม่อ่อนหวานอ่อนโยนไม่อะไรเลยนะคะ ลองเติมให้ตัวเองสักนิดหนึ่งก็ได้ค่ะ มันอารมณ์เหมือนดวงดาวนะคะไฝนะคะ ก็คือเพิ่มเสน่ห์แต่คนนี้ต้องไม่แรดนะคะแล้วก็ต้องไม่ใช่คนที่ใช้จริตจะก้านจนเวอร์แล้วอะนะคะ อันนี้ก็คืออ่อนจริตจะก้านนะคะ อ่อนมารยาอะไรเงี้ยนะคะอยากให้คนรักคนหลงคนเมตตาก็ลองเติมดูค่ะ